การดำรงชีพฉบับนยไทยจีนจะเป็นยังไง
คุณไม่ไปคุณไม่รู้
Let's go ตามไปดู
เมื่อคุณต้องติดป่า แล้วคุณคิดว่าคุณจะใช้ชีวิตนานสุดได้กี่วัน และวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการดำรงชีพอยู่ในป่าได้หลาย ๆ วัน ในการแลกเปลี่ยนการดำรงชีพฉบับนยไทยจีน ในเมื่อเนื้อเป็ดเนื้อไก่หากินได้ยาก เนื้อชนิดแรกที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักก็คือเนื้องูครับ วิธีการทำนั้นไม่ยากแค่โยนใส่กองไฟแล้วก็รอกินครับ แต่ก่อนจะโยนเข้ากองไฟ อยากจะบอกทุกคนว่าเลือดงูสามารถกินแทนน้ำได้นะครับใครโลกสวยเลื่อนคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าใครอยากเอาชีวิตรอดในป่า เราก็ต้องรู้ไว้ไม่เสียหายครับ ในหัวข้อของการหาพืชในป่า มีหลายชนิดที่กินได้และกินไม่ได้ การฝึกวันนี้นะครับทำให้กำลังพลได้แลกเปลี่ยนความรู้ในการดำรงชีพในป่า ทั้งการสร้างที่พักต้องขอบอกทุกคนก่อนนะครับ วันนี้อากาศที่นี่ สิบ องศาครับ เราจึงได้ศึกษาวิธีการเอาตัวรอดฉบับนยจีน
เพื่อสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะประมาณสิบผมว่าวันนี้วันนี้อากาศหนาวมากครับแต่ว่าย่านนี้คือใช้การได้ดีเลยแหละอุ่นช่วยเราได้
นี่อากาศประมาณ สิบ ช่วงพักประจำชั่วโมงนะครับก็จะมีการแสดงวัฒนธรรมจีนให้ทหารไทยได้รู้จักครับ บอกเลยครับการแสดงขาวมากเฮ้ยเยี่ยมมาก เมื่อเรามีวัตถุดิบในการทำอาหารแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้การก่อไฟครับ และทุกคนรู้ไหมครับว่าน้ำตาลด่างทับทิมมารวมกัน สามารถทำให้เกิดประกายไฟได้นะครับ และนี่นะครับก็เป็นห้วงท้ายๆของการฝึกบูสไตสองพันยี่สิบห้า ในส่วนของนาวิกโยธินไทยจีน คลิปหน้าจะพาไปไหน ตามไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยวนู่น